จากบ้านนาแนวไพรไกลสุดกู่ จากที่อยู่ซอมซ่อพอซุกหัว จากอดีตที่คับแค้นแสนมืดมัว จากครอบครัวจากพ่อแม่ดุจแพลอย จากชีวิตแสนต้อยต่ำซ้ำเดี่ยวโดด จากคนโศกสุดเศร้าสุดเหงาหงอย จากคันไถไร่นาจากป่าดอย จากคนหนึ่งที่คอยให้กลับคืน สู่ที่พึ่งศาสนธรรมนำชีวิต หมายลิขิตชีวิตต่ำให้ล้ำค่า ถึงลำบากกินพริกป่นปนน้ำตา ก็ชื่นใจอยู่ว่า ข้ามาเรียน